สวัสดีครับ ผมทอง ไอที ฟรีสไตล์ ครับ วันนี้ครับผมมีวิธีแก้มือถือที่มีโฆษณาเด้ง ส่วนมากครับจะเป็นในแอป Google Chrome จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนตลอดเวลา ลบทิ้งยังไงก็ยังมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเหมือนเดิม วันนี้ครับผมมีวิธีกำจัดและตั้งค่าป้องกันไม่ให้ปัญหาเหล่านี้กลับมากวนใจคุณได้อีก ซึ่งมี 2 วิธีง่ายๆ ก่อนจะเข้าไปดูวิธีการกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เสร็จแล้วก็เข้าไปดูวิธีการกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับให้เข้าไปที่ Google Chrome แตะที่ขีด 3 ขีดมุมบนขวามือ แล้วไปที่การตั้งค่า ไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัย ไปที่ล้างข้อมูลการท่องเว็บ ไปที่ขั้นสูง เลือกช่วงเวลาที่ฝั่งขวามือเป็นตั้งแต่ต้น แล้วติ๊กเลือกข้อมูลการท่องเว็บ ตรงช่องรหัสผ่านครับแนะนำให้เว้นเอาไว้ เพราะว่า Google Chrome ได้บันทึกรหัสผ่านการเข้าเว็บไซต์ต่างๆเอาไว้ เวลาลืมรหัสผ่านครับ เราก็สามารถจะกลับเข้ามาดูตรงหน้านี้ได้ครับผมเมื่อติ๊กเสร็จแล้วครับ ก็กดลบข้อมูลได้เลย เสร็จแล้วครับก็กดปุ่มย้อนกลับไป แล้วเลื่อนลงมากดเข้าไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ เสร็จแล้วเลื่อนลงมากดเข้าไปที่โฆษณา ต่อมาให้กดเปิดใช้งานบล็อกโฆษณาในเว็บไซต์ที่แสดงโฆษณาที่แทรกหรือทำให้เข้าใจผิด เสร็จแล้วครับให้กดปุ่มย้อนศรกลับไป แล้วกดเข้าไปที่หัวข้อคุกกี้ แล้วมากดเปิดใช้งานหัวข้อบล็อกคุกกี้ของบุคคลที่ 3 เสร็จแล้วครับให้กดปัดแอปทั้งหมดทิ้ง แล้วกดรีสตาร์ทเครื่อง หรือปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่นั่นเองครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วครับ เสร็จแล้วให้ดูว่ายังมีโฆษณาเด้งขึ้นมาอีกหรือไม่ ครับผมถ้ายังมีอยู่ครับก็ให้เข้าไปที่การตั้งค่ามือถือ แล้วไปที่การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ มือถือบางรุ่นครับจะมีเพียงคำว่าการดูแลอุปกรณ์ ครับผมเมื่อเจอหัวข้อนี้แล้วครับก็ให้แตะเปิดขึ้นมา แล้วไปที่หัวข้อการป้องกันอุปกรณ์ แล้วกดปุ่มสแกนโทรศัพท์ เมื่อสแกนเสร็จแล้วครับ ระบบก็จะแสดงผลขึ้นมาให้เห็น หากมีไวรัสครับผมก็ให้ทำตามที่ระบบแนะนำได้เลย ครั้งหน้าครับถ้าไม่อยากเข้ามาสแกนไวรัสเอง ก็ตั้งค่าให้ระบบตรวจหาไวรัส และก็สแกนแบบอัตโนมัติ โดยกดปุ่มย้อนศรกลับไปที่หน้าการดูแลอุปกรณ์ แล้วแตะที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือ แล้วเลือกแตะที่รายการอัตโนมัติ ถ้าไม่เจอหัวข้อรายการอัตโนมัติครับ มือถือบางรุ่น จะมีหัวข้อขั้นสูงก็เลือกที่หัวข้อขั้นสูง จากนั้นครับให้เลื่อนลงมาที่เมนูสแกนหามัลแวร์อัตโนมัติ เมื่อเจอแล้วครับก็ให้ทำการเปิดการใช้งานขึ้นมา ฟังก์ชันนี้จะคอยสแกนหาและกำจัดไวรัสในมือถือโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ครับโฆษณาก็จะไม่เด้งขึ้นมาหน้าจอมือถือของคุณ แถมยังปลอดภัยจากไวรัสแล้วก็สปายแวร์อีกต่างหากครับผม ถ้าคุณชอบการนำเสนอคลิปแบบนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน ผมยังมีคลิปดีๆมาอัปเดตให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ